โอเวอร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ พอเริ่มเฟส 4อาจจะไม่มีโอเวอร์ครับ อ่ะ ไหนๆผมก็ stream ละ ผมได้ข่าวว่า มีแต่คนสงสัยเรื่องของโอเวอร์นะครับ วันนี้ผมเปิดโอกาสนะครับใครอยากถามอะไร เกี่ยวกับโอเวอร์ ถามมาเลยผมจะตอบนะครับผมจะตอบให้หมด ใครที่สงสัยอะไร ถามมาได้เลยครับวันนี้จะเป็น Q&A ของโอเวอร์ก่อนเริ่ม ราว2ที่เจอกับดูไว้นะครับ ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโอเวอร์ของ ทุกอย่างนะครับ ถามได้เลยนะครับแต่ผมจะพูดแค่ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ผมรู้ว่าคนส่วนใหญ่สงสัยเรื่องพวกผมเว้ยผมรู้เว้ย พี่วันซื้อโปรมาใช้ในวัดกี่บาท50 บาทครับเช่าเป็นรายวันเอามึงตลกปะเนี่ยเฮ้ย นะครับ ถามได้เลยนะครับทุกเรื่องถามได้นะครับ ถามได้หมดนะครับขอเป็นเรื่องเกี่ยวกับโอเวอร์นะเรื่องเกี่ยวกับโอเวอร์นะครับไม่เอาเรื่องนอกนะ
ฮัลโหล
อันนี้ ไม่จะไม่เกี่ยวกับในเกมนะ คือผมอนุญาตให้ถามนะให้ถาม BC ให้ของแก๊งโอเวอร์จริงไหม อย่าใช้คำว่าให้ครับใช้คำว่าพวกผมซื้อดีกว่าครับพวกผมซื้อครับ นะครับพวกผมซื้อครับ ทำไมแก๊งพี่ถึงโดนตลอดเลยกูก็ไม่รู้ครับอันนี้กูพูดตรงๆเลย ไม่รู้ครับพร้อมไหมครับสำหรับเจอดูไว้ก็พร้อมระดับหนึ่งครับแต่ถามว่าเซ็งไหมก็เซ็งระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะใจผมยังไม่อยากเจอดูไว้ครับผมยังไม่อยากเจอดูไว้
ไม่มันเป็นตัว R
เพ
มันต้องวางสาย
โดนทุกคน
นมีมากกว่า 1,500 ขวดครับ
ใช่
มีมากกว่า 1,500 ขวด นะครับ กระสุนกี่นัดกระสุนมี ไม่เยอะแต่ มันก็ไม่จะว่ามันไม่เยอะมันก็ไม่เฉยมันก็เยอะอะแต่มันไม่ถึงพันครับไม่ถึงพันไม่ถึงพัน นะครับไม่ถึงพันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่กลัวไหมผมถามแค่นี้ไอ้กลัวมันไม่กลัวหรอกแต่มันก็แบบมันก็เซ็งๆนิดนึงเลยอ่ะเพราะมันผมไม่กะว่าจะเจอดูไว้ตั้งแต่รอบต้นๆที่ผมคิดนะ ผมก็แบบเราก็หวังพึ่งดวงเนาะยังไม่อยากเจอทีมตึงตั้งแต่รอบต้นๆแต่มันเจอแล้วก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับก็พร้อมครับ มีไม่เยอะแต่ยิงไม่หมดป่ะพี่คืออะไรมีไม่เยอะแต่ยิงไม่หมด
เขาพูดว่าไงนะ
เดี๋ยวตรงกี้เขาได้ว่าเฮ้ย โอเวอร์ปืนถึง4กระบอกไหมใช่ครับโอเวอร์มีปืน4กระบอกครับโอเวอร์มีปืน4กระบอก
ไอ้ที่รับพูดด้วยเหรอ
โอเวอร์มีปืน4กระบอก ตกปลารวยพี่ก็รวยอยู่นะได้ตังค์ดีอยู่นะ ได้ตังค์ดีเลยแหละไม่งั้นผมไม่มาตกหรอก อันนี้ให้โอกาส Q&A นะครับ Q&A นะ ใครอยากรู้อะไรถามได้ครับ ผมก็จะตอบนะครับ ใส่ไม่ได้นี่หว่า7อัน ขาดบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ยเหลือ16อันเองไงเหี้ยเหยื่อไม่พอ
ถูกเมื่อกี้
N2R ดูไว้ไม่อยากเจอใครไม่อยากเจอทั้งคู่เลยครับไม่อยากเจอทั้งคู่เลย
เออ
คาเมลอนด้วยก็ไม่อยากเจอครับ
ตึก
มีเพนประมาณ 1,500 ขวดครับ 1,500 ขวดบวกครับ
500 แท่ง
บวกนี่แต่คือบวกไม่เยอะนะ
ราคา เต็มสิเต็มสูบเอาไปเต็มเต็มห้า
ในโอเวอร์ใครวันตีนสุดไอ้เฮียโบ๊ทครับ ที่คนเขาสงสัยเพราะโอเวอร์มีของเยอะมากทั้งที่โดนมาหนัก
ใช่หรอ
ไอ้คำว่าโดนมาหนักอ่ะพวกผมโดนอะไรมาหนักดีกว่า
หนักอะไรนะ
คุณหมายถึงแบบไหนครับ ตอนโดน NTR ผมจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังนะ ตอนโดน NTR พวกผมอ่ะ เตรียมขึ้นปืนแล้ว2กระบอกครับตอนที่โดน NTR นะแต่ว่าผมยังไม่ขึ้น
ปรากฏแต่เขาก็เวลา
แต่พวกผมแค่ยังไม่ขึ้นตอน NTR นะตอนที่สู้กับ NTR นะ
ฉันขอหน่อยนะ
แล้ว คนที่มีดหายบ๊อบใช่ไหม NTR บ๊อบ บ๊อบเป็นคนโดน NTR อุ้ม บ๊อบอ่ะบ๊อบเขากำลังจะขึ้นไม้พูครับ เขากำลังจะขึ้นไม้พูเขามีเหรียญดำอยู่200อยู่แล้วครับ
ฉันขี่สเก็ตบอร์ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเปิดเพลงอะไรได้มั่งวะเดี๋ยว มันต้องเป็นเพลง cover ใช่ปะ กูเขียนเพลง cover มันขึ้นเพลงโควิดวะ
ซ่ากับเป๊ปซี่เต็มที่กับสิ่งที่ใช่
มีใคร stream บ้างส่วนใหญ่น้องๆน้องๆไม่ได้ stream ครับ
แก แกพี่อ้วน
ดูไปดูในน้ำดิ
โอ้ยไม่หรอกเชื่อผมดิ
ไอ้โบ๊ท
พวกผมมาซวยครับที่เจอดูไว้ผมพูดตรงเลย เฟสนี้ผมตั้งใจจะเล่นมากนะโคตรซวยเลยแม่งเจอดูไว้ไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้แก่หาย ตกน้ำตายเดี๋ยวกูลงไปดูแล้วแกก็ห้ามจับ
หลังเฟสจะขึ้นคนได้ครบ30คนไหมไม่ครับไม่ถึง30แน่นอนครับไม่น่าจะถึงครับ วันที่18จะได้ stream ไหมอันนี้ไม่ชัวร์นะอันนี้ผมไม่รับปากนะครับ ผมอยากรู้ว่าใครเป็นต้นเหตุโอเวอร์ตีโอ้นี่ผมไม่รู้ครับมันต้องย้อนไปตั้งแต่แรกๆอ่ะผมไม่รู้เลยครับ ก็มีเพลงอะไรเฟี้ยวๆบ้างเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ๊ย
เฮ้ย
โทษที
โทษทีเพื่อน
บอสมืดจะได้ตีหัวพี่ไหมมันจะได้ติดพิษผมมากกว่าครับ ไอ้เหี้ยมืดอ่ะ โอเวอร์ยังรอพี่ดำไหมไม่รอแล้วครับไม่รอแล้ว ไม่รอแล้วครับ ให้พี่ดำเล่นโจ๊กหมูเถอะเชื่อผมดิเชื่อผมเถอะครับให้พี่ดำเล่นโจ๊กหมูดีกว่า
พวกกูไม่มีซีนให้พวกคนขายเพื่อน พวกกูอยู่เป็นแก๊งผ่านกันมาหลายเรื่อง เรื่องต่อยตีเรื่องผู้หญิงเรื่องยาอย่ามีเรื่องกับกูจะเอาที่ไหนมึงเลือกมา
โอ้ยหนาว ชอบตอนหัวถูกคุยกัน
กูกับแก๊งกูบอกเลยผ่านมาเยอะน้อยคนที่จริงใจส่วนใหญ่เข้ามาเลอะ
ไม่โคตรฮาอ่ะ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะวันนั้นอ่ะ
เราเดินมาไกลมากไกลจนมันเกินคาดและมีหลายครั้งที่คิดผิดแล้วก็เดินพลาด
งงเลย ว่าไอ้มืดทำผมทำไม โจ๊กหมูจะจบโลแล้วครับเสียไพ่มวยหมดตัว
มันคือบทเรียนให้กูไปต่อเพราะกูต้องเดินหน้ามันไม่มีคำว่าใจฝ่อ และแน่นอนกูจะไม่รอเกิดไม่ว่าจะเกิดอะไรมึงจำไว้พวกกูโอเวอร์
มีแผนหลังจากเฟส 3ไหม ถ้าผมพูดจะเชื่อกันปะ แผนหลังเฟส3ของผมอ่ะ อาจ ไม่รู้ว่ะมันยังไม่ชัวร์ครับผมขอดูสถานการณ์หลังเฟส3ก่อนดีกว่า ผมขอดูสถานการณ์หลังเฟส3ก่อนครับว่าจะเป็นยังไง
ไม่เคยสนใจว่าจะหน้าไหน ไม่เคยสนใจว่าแบ็คมึงเป็นใคร พวกมึงจงจำใส่กับบ้านไว้ กูอ้วนโอเวอร์เดี๋ยวย่ำหน้าให้ ทำให้มึงไม่หลบว่าหรือว่าอย่าเป็นศพว่าทำให้มึงไม่จบว่าอย่าโดนปืนกูตบช้าอย่ามา
เนี่ยครับฮารุมาตอบแล้วครับว่าหลังเฟส3จะเกิดอะไรขึ้น
พวกโคตรโหด
<laughs>
หมดแล้วใครจะมองกูยังไงอันนี้กูไม่รู้
หลังเฟส3
พอบอดำจำไว้นี่แหละเพื่อนกู
หลังเฟส3คือผมมีคุยกับน้องๆไปครับว่าโอเวอร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ พอเริ่มเฟส 4อาจจะไม่มีโอเวอร์ครับ หลังจบเฟส 3อาจจะไม่เจอโอเวอร์อีกครับโอเวอร์อาจจะยุบ อาจจะนะแค่อาจจะนะครับผมมีคิดไว้บ้างครับมีคิดไว้บ้างว่าอาจจะยุบอาจจะยุบ แค่อาจจะนะเว้ยแค่อาจจะ มันแค่อาจจะนะครับมันเป็นแค่อาจจะนะครับแค่อาจจะแค่อาจจะแค่อาจจะยังอันนี้เป็นแค่ 2% นะครับแค่ 2% จาก100นะ 2% จาก100ที่มีสิทธิ์จะยุบนะครับมีสิทธิ์จะยุบหลังเฟส3ครับ แต่อันนี้แค่แบบไอ้นี่ โอเวอร์มีเงินเท่าไหร่โอเวอร์มีเงินประมาณ4ล้านครับ ตอนนี้นะมี4ล้านครับประมาณนะโดยประมาณ แต่ผมไม่ชัวร์เพราะเงินไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียวครับ ที่ผมมีล้านเดียวครับ ถ้าพี่แพ้รอบนี้พี่ไม่ได้ไปชิงที่2ใช่เปล่าใช่ครับถ้าแพ้ก็คือแพ้เลยครับแพ้ก็คือแพ้เลย ยุบแล้วพี่ไปอยู่ดูไว้ไหมคงไม่ได้ไปครับคงไม่ได้ไปถ้ายุบแล้วผมคงพักครับคงพักก่อนอาจจะเล่นเตะๆไปเรื่อยๆก่อนครับ คงยังไม่ได้ไปอยู่ไหนครับคงยังไม่ได้ไปอยู่ไหน แต่มันเป็นแค่ 2% จาก100นะ <coughs> มันเป็นแค่ 2% จาก100นะครับมันเป็นแค่ 2% จาก100ถ้าใครตัดออกมาดู YouTube เนี่ยไอ้นี่ด้วยนะ โอเวอร์ได้เก็บเงินแกมครับเก็บครับวันละ 2,000 ถึง 30,000 ครับต่อคนนะ วันละ 2-3 หมื่น ผมคาใจเรื่องขาย GDP แล้วมีเพิ่ม3คันเราไปเอามาจากไหนครับเพราะขายแล้วมี3คัน เราไปเอามาจากไหนครับ เราไปเอามาจากไหนไอ GDP 3คันเนี่ย ใครเป็นคนถือครับ GDP 3คันผมเองยังไม่มีเลย คนที่ถือ GDP ใน Over ก็ยังถือเท่าเดิมนะ
ที่นี่แต่งตัวเฮียอะไรอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้มีใครซื้อเพิ่มหรืออะไรนะ
โอ้ยเฮียเป็นเฮียมากไปควายสัตว์นรก
คือผมพูดอย่างนี้ โอเวอร์ประกาศขาย GDP จริงครับแต่ขายไม่ออกนะครับขายไม่ออกเลยสักคันนะครับ ขายไม่ออกสักคันนะครับ ขายไม่ออกสักคันนะครับ ชาลีประกาศขายมันก็ยังมีอยู่ พวกผมประกาศขายจริงครับแต่มันขายไม่ออกครับมันขายไม่ออก ผมก็งงไปเอากันมาจากไหนครับว่าโอเวอร์ขายแล้วอยู่มีเพิ่ม ไปเอามาจากไหน มีอยู่ช่วงหนึ่งมีใครดู stream คนอื่นไหมที่ว่าผมมีรถแบทแมนอ่ะไอรถลายฟ้าๆที่มันเป็นเหมือนแบบรถสปอยเลอร์แง่งๆออกมาจำได้ปะ มีใครได้ดู stream คนอื่นปะทุกวันนี้คุณเห็นกันไหมไม่เห็นครับเพราะผมขายครับขายมาซื้ออะไรฮาคุโชครับ ทำไมถึงซื้อมอไซค์ ก็พี่ดำโพสไงพี่ดำโพสลงทวิตไง พี่ดำโพสลงทวิตว่าโอเวอร์ติดต่อมอไซค์ไว้2 อาทิตย์ไม่มาซื้อสักทีหรือว่าจะขี้ฟัน อ่ะผมก็ขึ้นดิผมก็เลยขายรถแบทแมนเลยแล้วผมก็ไปซื้อมอไซค์มาแค่นั้นเอง ไม่เห็นมีอะไรซับซ้อนเลย ผมเข้าใจแหละว่าหนึ่งเพราะผมไม่ได้ stream ผมยอมรับผมไม่ได้ stream นะครับบางคนก็คิดกันไปต่างๆนานานู่นนี่นั่น แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าผมรู้ว่าพวกผมทำอะไรอยู่